คืนฝนตกห้องหนึ่งที่เงียบเกินไปชายหญิงคู่หนึ่งเคยสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปแต่คืนหนึ่งมีเพียงเสียงฝนที่ยังตอบกลับใครบางคนหายไปและอีกคนไม่เคยออกจากห้องนั้นอีกเลย แสงไฟสีนวลส่องผ่านผ้าม่านหนาเงาของฝนที่ไหลรินสะท้อนบนผนังสีเทาอ่อนเสียงนาฬิกาเดินช้า ดังเหมือนหัวใจของใครบางคนที่กำลังรออะไรบางอย่างชายหนุ่มยิ้มหญิงสาวหัวเราะเบาในห้องนี้มีเพียงสองคนและความสุขที่อบอุ่นเหมือนผ้าห่มในคืนฝนกลิ่นชาอุ่นลอยคลุ้งไอน้ำบนถ้วยแก้วสะท้อนดวงตาของเธอเขานั่งใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกันมือของเธอสัมผัสแขนเขาอุณหภูมิของผิวแตะต้องกันจนรู้สึกได้ถึงชีพจรแต่ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังประตูเหมือนเสียงกุญแจหมุนเหมือนเสียงเท้าที่คุ้นเคยแต่เป็นไปไม่ได้ ชายหนุ่มหันมามองเธอสายตาทั้งคู่สั่นไหวหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในความเงียบเขาลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่ประตูด้วยความลังเลแสงฟ้าผ่ากระพริบผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นหญิงสาวกลืนน้ำลายเธอได้กลิ่นบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในห้องนี้กลิ่นเหล็กกลิ่นเลือดจางๆหรือเธอแค่จินตนาการไปเองเสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเธอหันมามองเขาแต่เขาไม่ได้ขยับใบหน้าของเขานิ่งๆเกินไปเธอรู้สึกหนาวทั้งที่เครื่องทำความร้อนยังเปิดอยู่เธอเอื้อมมือ เอาไปแตะไหล่เขาแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาหันกลับมาช้าๆแววตาเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหญิงสาวมองเขาแสงจากหน้าต่างสะท้อนบนใบหน้าเขาเธอเห็นแววตาที่มืดและนิ่งเหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเกิดอะไรขึ้นเธอกระซิบเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเขาไม่ตอบเพียงแค่เอื้อมมือไปปิดไฟกลางห้องเหลือเพียงแสงไฟจากโคมข้างเตียงที่ส่องวูบวาบเงาของเขาทาบลงบนผนังสูงยาวจนเหมือนคนแปลกหน้าอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่เงียบๆข้างหลังเขาเองหญิงสาวถอยหลังหัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสะเทือนในอกเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมไม้สั่นสะเทือนจนผนังส่งเสียงตอบเธอกัดริมฝีปากใครอยู่ข้างนอกไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝนที่กระหน่ำใส่กระจกเธอจับแขนเขาแน่นแต่มือของเขาเย็นๆจนผิดปกติเหมือนคนที่ยืนตากฝนมานานเราต้องออกไปจากที่นี่เธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคงเขาหันมามองแววตานั้นนิ่งเหมือนเดิม แต่ริมฝีปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มช้าๆที่นี่คือบ้านของเราเขาพูดด้วยเสียงที่เธอแทบจำไม่ได้เสียงนั้นต่ำลึกและเยือกเย็นหญิงสาวขยับถอยหลังเธอชนขอบเตียงมือของเธอสเปะสปะคว้าหาสิ่งที่อยู่ใกล้เจอเพียงถ้วยชาอุ่นที่ ตอนนี้เย็นเฉียบเธอยกถ้วยขึ้นกลิ่นชาไม่เหมือนเดิมกลายเป็นกลิ่นโลหะจางๆที่ติดอยู่ในจมูกแสงฟ้าแลบอีกครั้งในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นบางอย่างข้างหลังข้างเงาของคนอีกคนแต่ไม่ใช่เธอและไม่ใช่เขาเธอกระพริบตาเงานั้นหายไปเสียงประตูเปิดออกอย่างช้าๆบานพับส่งเสียงเอียดเหมือนบาดในหัวใจอากาศเย็นพัดเข้ามากลิ่นฝนปนกับกลิ่นดินชื้นและกลิ่นน้ำหอมที่เธอจำได้ดีกลิ่นของใครอีกคนเขายืนเฉยมองไปที่ประตูหญิงสาวพยายามจะพูดแต่เสียงของเธอติดอยู่ในลำคอร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในเงามืดเธอมองไม่เห็นหน้าแต่เห็นมือ ที่ถือของบางอย่างวาววับในแสงชายหนุ่มขยับตัวแต่ไม่หนีไม่ป้องกันเขาเพียงพูดเสียงเบาเราบอกแล้วว่าอย่ากลับมาหญิงสาวรู้สึกเหมือนเวลาในห้องหยุดนิ่งเสียงฝนเงียบลมหายใจของเธอหนักขึ้นทุกอย่างช้าลงจนเธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจน ร่างในเงามืดก้าวเข้ามาอีกก้าวแสงจากโคมไฟสะท้อนให้เห็นใบหน้าบางส่วนและในชั่วพริบตานั้นหญิงสาวก็รู้ว่าเธอจำแววตานั้นได้เป็นแววตาเดียวกับในรูปถ่ายแต่งงานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหัวเตียงเธออ้าปากจะร้องแต่เสียงกลับกลืนหายไปในลมหายใจของตัวเองมือของเธอสั่นและในขณะนั้นเอง องเสียงบางอย่างแตกหักขึ้นในความเงียบกระจกหน้าต่างร้าวลมพัดแรงเข้ามาในห้องม่านปลิวกระแทกไฟกระพริบวูบวาบชายหนุ่มหันกลับมามองเธออีกครั้งในมือเขามีของสิ่งเดียวกับที่ร่างในเงามืดถืออยู่สิ่งที่เธอไม่กล้ามองตรงๆเขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็มีบางสิ่งซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นบางสิ่งที่ทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าเธอจำทุกอย่างได้จริงหรือเปล่าว่าคืนนี้ใครคือคนที่อยู่ในห้องนี้กับเธอหญิงสาวยืนนิ่งร่างกายของเธอไม่ตอบสนองราวกับสมองไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ดวงตาเห็นชายหนุ่มยังคงมอง เงเธอเงาไฟจากหลอดนีออนที่กระพริบสะท้อนบนใบหน้าเขาทำให้รอยยิ้มของเขาดูบิดเบี้ยวเหมือนภาพในกระจกที่แตกเธอจะไม่ได้จริงๆเหรอเขาพูดเสียงแผ่วคำพูดนั้นเบาจนแทบกลืนไปกับเสียงฝนหญิงสาวขยับปากแต่ไม่มีเสียงใดออกมาในหัวมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่สั่นทีเหมือนเครื่องจักรใกล้พังร่างในเงามืดก้าวออกมาอีกนิดแสงส่องให้เห็นใบหน้าชัดเจนเป็นหญิงสาวอีกคนใบหน้าเหมือนเธอทุกอย่างหญิงสาวแทบทรุดภาพตรงหน้าเหมือนฝันที่ไม่มีทางเป็นจริงนี่มันเรื่องอะไรเธอพึมพำเสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออกชายหนุ่มยกมือขึ ห่อนาชั้นช้าสายตาเขาไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความเหนื่อยล้าลึกและหนักจนรู้สึกได้แม้ไม่ต้องพูดทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่เขาพูดในห้องนี้คืนที่เราสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเธอถอยหลังเท้าของเธอเหยียบของบางอย่างเสียงแตกดังแหลมเธอก้มลงมองกรอบรูปแต่งงานล้มอยู่กับพื้นกระจกแต่เป็นเส้นยาวรูปในกรอบถูกแหว่งครึ่งครึ่งหนึ่งเป็นหน้าเธออีกครึ่งเป็นหน้าอีกหญิงหนึ่งเธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบเข้าหากันทุกเสียงเบาลงทุกแสงมืดลงจนเหลือเพียงเสียงหัวใจในอกที่เต้นแรงผิดปกติหญิงสาวอีกคนก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอสั่นริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดออกมาชายหนุ่มพูดขึ้นเบาๆฉันพยายามจะเลือกแต่เธอสองคนไม่ยอมให้ฉันเลือกหญิงสาวมองเขาอย่างไม่เข้าใจสองคนหมายความว่าอะไรเขาไม่ตอบเพียงเดินไปที่ตู้ไม้ข้างเตียงเปิดลิ้นชักล่างสุดและหยิบกล่องเล็กๆสีเทาออกมาเขาวางมันบนโต๊ะเสียงไม้กระแทกเบาๆดังสะเทือนใจหญิงสาวมองกล่องนั้นรู้สึกได้ทันทีว่าข้างในคือบางสิ่งที่เธอไม่ควรเห็นอย่าเปิดมันเธอพูดเสียงแข็งแต่เขาก็เปิดออกอย่างช้าๆข้างในเป็นกล้องวิดีโอขนาดเล็กกับเทปที น่ามีป้ายเขียนด้วยลายมือว่าคืนสุดท้ายหญิงสาวถอยหลังไม่อย่าเล่นมันชายหนุ่มมองเธอในแววตาเขามีบางอย่างทั้งเศร้าทั้งยอมแพ้เขากดปุ่มเปิดเสียงวิดีโอกล้องในห้องที่เงียบงันภาพในหน้าจอเป็นห้องเดียวกันแต่ไฟสว่างกว่าและมีเพียงเขากับหญิงสาวอีกคนทั้งคู่กำลังหัวเราะกำลังพูดบางอย่างที่เธอฟังไม่ออกจากนั้นภาพเริ่มสั่นเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงตะโกน ภาพค่อยๆมืดแล้วมีเสียงบางอย่างดังขึ้นเสียงแตกของกระจกเสียงร้องสั้นๆแล้วเงียบชายหนุ่มปิดเครื่องห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้งหญิงสาวมองเขาน้ำตาเริ่มคลอเธอฆ่าเธอคนนั้นหรือฉันเขามองตรงกลับมาเธอต่างหากที่หายไปในคืนนั้นเธอสั่นหัวใจเหมือนหยุดเต้นฉันหายไปเขาพยักหน้าเบาๆทุกคืนเธอกลับมาในฝันฉันในห้องนี้ในคืนฝนพร้อมกับคำถามเดิมหญิงสาวถอยมองไปรอบห้องทุกอย่างเริ่มพร่าแสงไฟแปล่งเสียงฝนฟังดูไกลออกไปนี่มันเธอพูดไม่จบเพราะทันใดนั้นเธอ เห็นรอยเลือดบางๆซึมขึ้นมาจากพื้นไม้ตรงใต้เท้าเธอเองชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้คืนนี้เธอกลับมาอีกแล้วแต่ครั้งนี้เธอจะอยู่ได้ไม่นานเธอส่ายหน้าไม่ฉันยังอยู่ฉันยังมีชีวิตอยู่ชายหนุ่มยกมือแตะหน้าเธอมือของเขาผ่านทะลุแก้มเธอไปเหมือนจับควันหญิงสาวมองเห็นร่างของตัวเองค่อยๆโปร่งแสงขอบนิ้วละลายไปกับอากาศเสียงในห้องเริ่มกลืนหายไปเธอพยายามจะพูดชื่อเขาแต่ไม่มีเสียงใดออกมาชายหนุ่มพูดเบาๆฉันขอโทษที่ปล่อยเธอไปไม่ได้แสงฟ้าแลบอีกครั้งวูบหนึ่งที่ส่องทั่วห้องแล้วทุกอย่างดับวูบเหลือเพ นิยงเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุดแสงจากฟ้าแลบว่าสุดท้ายดับลงห้องทั้งห้องกลับสู่ความมืดเหลือเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเป็นจังหวะช้าและแน่นชายหนุ่มยังยืนอยู่ที่เดิมเงาของเขาทาบบนพื้นไม้ไหวเล็กน้อยตามแสงไฟที่กระพริบจากปลั๊กไฟเสียบหลวมบนพื้นตรงหน้าเขาไม่มีร่างของหญิงสาวอีกต่อไปมีเพียงรอยน้ำรูปเท้าจางลงช้าๆราวกับรอยนั้นไม่เคยมีอยู่จริงเขาก้มลงแตะพื้นนิ้วสัมผัสเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเขากลับเห็นบางสิ่งสะท้อนอยู่ในกระจกปลายเตียงเธอยืนอยู่ตรงนั้นหญิงสาวในชุดเดิมแต่เงาของเธอ ไม่ขยับตามตัวเขาไม่พูดอะไรเพียงมองนิ่งเหมือนจะกลืนภาพนั้นไว้ในสายตาฉันยังอยู่เสียงของเธอแผ่วเบา ดังมาจากในกระจกไม่ใช่ในห้องเขาขยับเข้าใกล้แต่ยิ่งก้าวเธอยิ่งถอยจนแผ่นหลังของเธอชนผนังด้านในของภาพสะท้อนเธอไปไม่ได้เขาพูดเสียงสั่นคล้ายคำสั่งมากกว่าคำขอหญิงสาวส่ายหน้าฉันไม่ได้อยากไปแต่ที่นี่มันไม่ใช่ของฉันอีกแล้วชายหนุ่มวางมือลงบนกระจกปลายนิ้วแตะผิวเย็นแข็ง เธอยกมือขึ้นแตะอีกด้านเพียงเส้นบางของกระจกคั่นระหว่างโลกสองใบทุกคืนเธอกลับมาเขาพูดช้าๆฉันจุดเทียนไว้ทุกครั้งเผื่อ เธอจะจำได้ฉันจำได้หมดเธอยิ้มเศร้าแต่สิ่งที่ฉันจำได้มันไม่เหมือนที่เธอจำเขาขมวดคิ้วเธอมองรอบห้องสายตาเธอหยุดที่โต๊ะข้างเตียงกล่องเทปที่เปิดทิ้งไว้ยังวางอยู่เธอยังไม่เคยดูมันจนจบเธอกระซิบเขานิ่งมือสั่นแล้วหันไปกดปุ่มเล่นอีกครั้งเสียงเครื่องทำงานภาพเริ่มขึ้นอีกครั้งบนหน้าจอแต่ครั้งนี้มุมกล้องไม่เหมือนเดิมมันสั่นเหมือนถูกถือด้วยมือของคนที่กำลังหนีเสียงหอบเสียงฝีเท้าเสียงชายหนุ่มเรียกชื่อตามด้วยเสียงของหญิงสาวร้องตอบอย่าทำแบบนี้เธอไม่เข้าใจเสียงทั้งคู่ปะทะกัน ในความมืดภาพวูบแสงจากหน้าต่างสะท้อนให้เห็นวัตถุโลหะในมือใครบางคนแล้วทุกอย่างดับลงหน้าจอเปลี่ยนเป็นสีดำมีเพียงเสียงของชายหนุ่มพูดเบาๆขอโทษเสียงเครื่องหยุดในห้องกลับสู่ความเงียบชายหนุ่มยืนนิ่งมือยังค้างอยู่บนปุ่มเหงื่อซึมทั่วขมับหญิงสาวในกระจกจ้องเขาสายตานิ่งแต่เต็มไปด้วยความเศร้ามันไม่ใช่แค่คืนหนึ่งเธอพูดมันคือทุกคืนที่เราติดอยู่ที่นี่เพราะเธอไม่ยอมยกโทษให้ตัวเองเขาถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่ฉันพยายามหยุดเธอแต่เธอผลักฉันเสีย เงเธอสั่นเธอจำได้ไหมว่าฉันตกไปอย่างไรเขาปิดหูภาพความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาเสียงฟ้าผ่าในคืนฝนตกเสียงกระจกแตกเสียงร่างบางตกลงสู่พื้นเย็นเขตทรุดลงกับพื้นมือกำหัวแน่นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวฉันขอโทษเสียงของเขาแตกหายหญิงสาวในกระจกมองเขาเงียบๆแล้วพูดเพียงเบาๆการขอโทษไม่ทำให้คนตื่นขึ้นได้แต่การให้อภัยอาจทำให้เธอไปต่อได้ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นในแววตาเริ่มมีประกายบางอย่างเหมือนแสงแรกหลังพายุเขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างฝนเริ่มซาลงกลิ่นดินหลังฝนลอยเข้ามาในห้องเขาหันกลับมามอง กระจกอีกครั้งแต่เธอไม่อยู่แล้วมีเพียงเงาของเขาและรอยฝ่ามือบางๆที่ยังอุ่นอยู่บนผิวกระจกเขายกมือแนบลงไปตรงจุดนั้นหลับตาหายใจลึกและในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเหมือนมาจากข้างในหัวใจของเขาเองตอนนี้เธออาจให้อภัยตัวเองได้แล้วแสงเช้าเริ่มลอดผ่านผ้าม่านห้องที่เคยเต็มไปด้วยเงามืดเริ่มอบอุ่นขึ้นอีกครั้งชายหนุ่มยืนอยู่คนเดียวแต่ครั้งนี้เขายืนตรงไม่หลบไม่หนีเขาหยิบเทปคืนสุดท้ายใส่กลับลงกล่องปิดฝาและเดินไปเปิดประตูห้องลมเย็นพัดเข้ามาเสียงฝนหยุดแล้วเหลือเพียงกลิ่น หนะของเช้าและเสียงนกร้องแผ่วเบาเขายิ้มจางๆก้าวออกจากห้องไปอย่างช้าๆทิ้งไว้เพียงเสียงประตูที่ปิดเบาๆและเงาสุดท้ายของเธอที่ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสง เวลาผ่านไปหลายปีฤดูฝนกลับมาอีกครั้งหยดน้ำกระทบหลังคาโลหะของอาคารเก่าในเมืองเงียบๆชายหนุ่มกลับมายืนอยู่หน้าประตูห้องนั้นห้องเดิมเลขที่เดิมกลิ่นฝุ่นและไม้เก่าลอยปนมากับกลิ่นฝนเขาไม่ได้กลับมาที่นี่นานแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเหมือนเวลาหยุดเดินตั้งแต่คืนนั้นกุญแจเก่าถูกหมุนเสียงคลิกดังขึ้นช้าๆประตูเปิดออกอากาศชื้นเย็นพัดผ่านเข้ามาพร้อมกลิ่นชากลิ่นเดียวกับที่เคยลอยอบอวลในคืนฝนตกวันนั้นเขายืนนิ่งมองไปทั่วห้องเตียงไม้ยังอยู่โต๊ะหัวเตียงยังวางอยู่ตำแหน่งเดิมแตก รอบรูปแต่งงานที่แตกครั้งก่อนถูกวางไว้ตรงกลางโต๊ะซ่อมเรียบร้อยไม่มีรอยแตกเลยแม้แต่นิดเดียวชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้าไปปลายนิ้วแตะกรอบรูปเบาๆผิวกระจกเรียบเย็นแต่ใต้ปลายนิ้วเหมือนมีแรงสั่นบางอย่างคล้ายหัวใจเต้นแผ่วๆใต้พื้นผิวเขานั่งลงบนขอบเตียงมองไปรอบๆฝุ่นจับหนาแต่ทุกอย่างยังคงถูกจัดอย่างเป็นระเบียบเหมือนมีใครมาดูแลอยู่เสมอเขายิ้มบางๆเธอยังชอบให้ดอกไม้ตั้งข้างหน้าต่างสินะเสียงของเขาเบาแต่ในวินาทีนั้นกลีบดอกมะลิที่เหี่ยวแห้งในแจกันกลับไหวขึ้นเล็กน้อยราวกับมีลมบางเบาพัดผ่านจ้ะ หากด้านในห้องชายหนุ่มหลับตาได้ยินเสียงเท้าเดินแผ่วเบาเสียงช้อนกระทบถ้วยกลิ่นชาอุ่นลอยขึ้นอีกครั้งเสียงของเธอดังจากมุมห้องฉันบอกแล้วว่าชาเย็นมันไม่อร่อยเขาเปิดตาห้องว่างเปล่าแต่ในมือกลับมีถ้วยชาอีกใบวางอยู่โดยไม่รู้ว่าเมื่อไรเขาหัวเราะเบาๆอย่างดื้อเหมือนเดิมฝนข้างนอกตกหนักขึ้นฟ้าผ่าครั้งหนึ่งส่องแสงเข้าในห้องบนผนังฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเงาสองคนยืนเคียงกันทั้งที่ในห้องมีเขาเพียงคนเดียวเขาไม่กลัวเพียงยิ้มและพูดออกมาเบาๆถ้าเธอยังอยู่จริงๆฉันอยากขอบคุณเสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ง่วงก่อนที่ลมเย็นจะพัดเข้ามาอีกระลอกกระดาษบนโต๊ะปลิวร่วงลงพื้นเป็นหน้ากระดาษจากสมุดเล่มเล็กลายมือผู้หญิงเขียนไว้ว่าการให้อภัยเริ่มต้นจากการจำได้ว่าความรักเคยสวยงามเพียงใดเขาเก็บกระดาษขึ้นมารอยยิ้มผสมกับน้ำตาฝนยังตกแต่เสียงมันไม่เหมือนก่อนมันฟังดูเหมือนดนตรีไม่ใช่เสียงโศกเขาเดินไปเปิดหน้าต่างกลิ่นดินชื้นปนกลิ่นดอกมะลิที่เริ่มบานจากกระถางเล็กๆข้างขอบดอกไม้ที่เขาไม่ได้ปลูกแต่กลับเติบโตอยู่ตรงนั้นเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าพูดเบาๆฉันไม่เหงาอีกแล้วข้างหลังเขาเงาในกระจกยังคงยืนอยู่ ไม่พูดไม่ขยับเพียงมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นลมพัดม่านขยับช้าๆเสียงนาฬิกาเดินต่ออีกครั้งหลังจากเงียบไปหลายปีชายหนุ่มนั่งลงเปิดสมุดบันทึกเก่าที่วางบนโต๊ะเขียนบรรทัดแรกด้วยลายมือสั่นเล็กน้อยคืนฝนตกในวันนี้ฉันได้กลับมาที่ห้องของเราอีกครั้งและพบว่าความรักไม่เคยจากไปไหนเลยเขาวางปากกาปิดสมุดเบาๆเงยหน้ามองกระจกอีกครั้งในภาพสะท้อนมีเธอนั่งอยู่ข้างเขายิ้มเหมือนวันแรกที่ทั้งคู่หัวเราะด้วยกันเสียงฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของคนสองคนที่ยังคงเต้นในจังหวะเดียวกัน10 ปีผ่านไปเมือน องค์เปลี่ยนไปมากอาคารที่เคยเก่าโทรมถูกรื้อสร้างใหม่ท้องถนนที่เคยมีต้นไม้ใหญ่กลายเป็นทางเดินปูนเรียบแต่ตึกหลังหนึ่งยังคงยืนอยู่บานหน้าต่างไม้เก่าสีลอกบางส่วนหมายเลขห้องยังเหมือนเดิมเพียงแต่มีฝุ่นและรอยเวลาเคลือบอยู่บนทุกซอกชายวัยกลางคนในเสื้อกันฝนสีเทาเดินมาหยุดที่หน้าประตูนั้นเขาเงยหน้ามองเลขห้องมือแต่ลูกบิดมันเย็นเฉียบเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนเขายิ้มจางๆเรายังไม่เปลี่ยนเลยนะห้องของเราเสียงกุญแจเก่าหมุนประตูเปิดออกลมจากภายในพัดออกมาช้าๆกลิ่นชากลิ่นไม้กลิ่นมะลิแห้งที่ยังคงอยู่เข หาเดินเข้าไปฝุ่นฟุ้งเล็กน้อยแต่ทุกอย่างเหมือนมีคนดูแลเตียงสะอาดโต๊ะเรียบร้อยผ้าม่านสีขาวยังพลิ้วเบาๆตามแรงลมบนโต๊ะหัวเตียงสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เขาเคยเขียนวางอยู่ตรงกลางสีปกซีดลงแต่ปากกาด้ามเดิมวางพาดอยู่ด้านบนเขาหยิบมันขึ้นมาเปิดหน้าแรกลายมือของเขายังอยู่คืนฝนตกในวันนี้ฉันได้กลับมาที่ห้องของเราอีกครั้งและพบว่าความรักไม่เคยจากไปไหนเลยเขายิ้มแต่เมื่อพลิกหน้าต่อไปเขาชะงักบรรทัดที่ตามมาไม่ใช่ลายมือของเขาหมึกยังสดลายเส้นนุ่มและช้าเขาแน่ใจในทันทีมันเป็นลายมือของเธอข้อครัว หามเขียนไว้ว่าฉันเฝ้ารอเธออยู่ตรงนี้เสมอแม้เวลาจะพาเธอไปไกลแต่หัวใจของฉันยังคงอยู่ในห้องนี้ที่ซึ่งเราหัวเราะร้องไห้และให้อภัยกันเขาหยุดหายใจไปชั่วขณะเสียงฝนข้างนอกเริ่มตกอีกครั้งฟ้าผ่ากระพริบส่องให้เห็นเงาบางอย่างบนผนังเป็นเงาของผู้หญิงยืนอยู่ข้างเขาเขาไม่กลัวเพียงเงยหน้าขึ้นแสงฟ้าผ่าดับแต่ความอบอุ่นกลับคงอยู่ในอากาศเธอกลับมาหาฉันจริงๆเขาพูดเสียงเบาเหมือนพูดกับลมหายใจของตัวเองในมุมนั้นถ้วยชาใบหนึ่งวางอยู่ไอน้ำลอยบางๆเหมือนเพิ่งชงใหม่และมีกลีบดอกมะลิหนึ่งดอกวางอยู่ข้างถา ห้วยเขาเดินไปหยิบถ้วยนั้นกลิ่นชาเข้มข้นแต่หอมหวานเหมือนคืนแรกที่เธอหัวเราะในห้องนี้เขายกถ้วยขึ้นจิบน้ำตาเริ่มโดยไม่รู้ตัวรสชาเดิมเธอจำได้จริงๆเสียงบางอย่างดังเบาๆเสียงเหมือนกระดาษปลิวเขาหันกลับไปสมุดบันทึกเปิดอีกหน้าเองหมึกใหม่ยังไม่แห้งและในหน้านั้นมีข้อความเพิ่มขึ้นอีกบรรทัดเธอไม่ต้องกลับมาอีกเพราะฉันอยู่กับเธอเสมอไม่ว่าที่ไหนตราบที่เธอยังจำฉันได้เขาหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงแต่สงบในเวลาเดียวกันเสียงฝนภายนอกเปลี่ยนจังหวะเบาขึ้นสม่ำเสมอเหมือนจังหวะลมหายใจของคนสองคน เขายืนอยู่นานมองสมุดบันทึกที่เปิดค้างอยู่แล้วพูดเบาๆฉันไม่เคยลืมและจะไม่ลืมเลยเงาที่ผนังข้างหลังเขาเริ่มเลือนจากสองเงาเหลือเพียงหนึ่งแต่บรรยากาศในห้องกลับอบอุ่นกว่าที่เคยเขาวางถ้วยชาไว้ที่เดิมปิดสมุดบันทึกแล้ววางมือลงบนปกอย่างอ่อนโยนเหมือนสัมผัสผิวของใครบางคนก่อนจะออกจากห้องเขาหันกลับมามองอีกครั้งผ้าม่านขยับเบาๆราวกับมือใครโบกลาเขายิ้มแสงฟ้าแลบอีกครั้งและในวินาทีนั้นเขาเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้าต่างยิ้มให้เขาเหมือนวันเก่าๆประตูปิดเบาๆเสียงฝนกลายเป็นเสียงดนตรีเมืองทั้ง เมืองเหมือนเงียบลงเหลือเพียงเรื่องราวของคนสองคนที่ยังคงอยู่ในห้องนั้นตลอดกาล หลายสิบปีผ่านไปตึกหลังเก่ากลางเมืองถูกรื้อปรับปรุงใหม่ทาสีขาวสะอาดประตูไม้เก่าถูกขัดจนขึ้นเงาเจ้าของใหม่ตั้งชื่ออาคารว่าบ้านสายฝนห้องหมายเลขเดิมยังอยู่เพียงแต่ภายในถูกตกแต่งใหม่ทั้งหมดผ้าม่านใหม่เตียงใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่แต่กลิ่นในอากาศกลับเหมือนเดิมกลิ่นไม้เก่าปนชาอุ่นกลิ่นฝนที่เพิ่งหยดจากขอบหน้าต่างหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องเธอเพิ่งย้ายมาในวันนี้ในมือมีถุงชาและสมุดบันทึกเปล่าเล่มหนึ่งเธอยิ้มให้กับบรรยากาศเหมือนห้องนี้มีอะไรบางอย่างที่คุ้นเคยเสียงฝนขอ ห้างนอกเริ่มตกแผ่วเบานุ่มนวลเธอเดินไปเปิดหน้าต่างอากาศเย็นพัดเข้ามาทำให้ม่านพลิ้วไหวอย่างสงบขณะวางถ้วยชาบนโต๊ะหัวเตียงเธอสังเกตเห็นบางสิ่งในช่องเล็กใต้ลิ้นชักมีสมุดเก่าเล่มหนึ่งปกสีซีดแต่ยังอยู่ในสภาพดีเธอหยิบมันขึ้นมาฝุ่นฟุ้งเบาๆเมื่อเปิดหน้าแรกลายมือสวยและมั่นคงเขียนไว้ว่าคืนฝนตกในวันนี้ฉันได้กลับมาที่ห้องของเราอีกครั้งและพบว่าความรักไม่เคยจากไปไหนเลยหญิงสาวชะงักรอยยิ้มจางลงเธอพลิกดูต่อมีข้อความอีกมากมายเหมือนบันทึกของคนสองคนเขียนสลับกันพูดถึงการให้อภัยพูดถึง ชาพูดถึงกลิ่นมะลิเธออ่านอย่างเงียบงันเสียงฝนกลายเป็นเสียงพื้นหลังที่สม่ำเสมอหัวใจของเธอเริ่มเต้นตามจังหวะนั้นในหน้าสุดท้ายข้อความเขียนด้วยหมึกจางจนแทบมองไม่เห็นถ้ามีใครได้อ่านบันทึกนี้ขอให้เธอรู้ว่าที่นี่เคยมีความรักอยู่จริงและมันยังไม่หายไปไหนหญิงสาวยิ้มเธอวางสมุดเล่มนั้นไว้ที่เดิมแล้วเปิดสมุดของเธอเขียนบรรทัดแรกด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อยวันนี้ฝนตกและฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในห้องที่มีกลิ่นชาอุ่นลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างทำให้หน้ากระดาษในสมุดเก่าเปิดเองอีกครั้งบรรทัดสุดท้าย ยะที่เธอไม่ได้เปิดไว้ก่อนหน้าเผยให้เห็นข้อความสั้นๆเพิ่มเติมเขียนด้วยลายมือใหม่กว่าเดิมเรายินดีที่เธอกลับมาเธอมองอยู่นานหัวใจเหมือนอบอุ่นขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุเธอมองรอบห้องรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆไม่เห็นหน้าแต่รู้ว่ามีรอยยิ้มอ่อนโยนอยู่ตรงนั้นเธอชงชาถ้วยวางไว้ข้างถ้วยแรกพูดเบาๆสำหรับเธอคนก่อนๆเสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊กฝนข้างนอกยังตกต่อเงาบางสองเงาทาบลงบนผนังด้านหลังเธอหนึ่งของหญิงสาวในปัจจุบันอีกหนึ่งของใครบางคนที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นมาตลอดเธอไม่ตกใจเพียงพูด เสียงนุ่มฉันจะดูแลห้องนี้ให้นะเงาอีกเงาขยับช้าๆเหมือนพยักหน้าแล้วค่อยๆจางหายไปในแสงไฟหญิงสาวปิดหน้าต่างนั่งลงที่โต๊ะเขียนต่อในสมุดของเธอคืนนี้เงียบแต่ไม่เหงาเพราะในห้องนี้มีเรื่องราวของใครบางคนที่ยังหายใจอยู่ในอากาศเธอวางปากกาหันไปมองกรอบรูปบนผนังกรอบที่เธอไม่แน่ใจว่ามีอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกหรือไม่ในรูปชายหญิงคู่หนึ่งยืนยิ้มแสงฝนสะท้อนอยู่ในดวงตาทั้งคู่และที่มุมกรอบมีลายมือเขียนเล็กๆแทบอ่านไม่ออกบ้านสายฝนที่ที่ความรักไม่เคยตายหญิงสาวยิ้มอีกครั้งไฟในห้องสลัวลงเท อนอนหลับไปพร้อมเสียงฝนขณะที่เงาบางสองเงากลับมาท่ากันอีกครั้งบนผนังนิ่งสงบเหมือนเวลาทั้งหมดได้คืนกลับสู่ความอ่อนโยนเดิมฤดูฝนถัดมาสายฝนตกเบากว่าปีก่อนหยดน้ำเกาะกระจกเป็นเส้นเรียวยาวเสียงเปียโนจากห้องข้างล่างดังขึ้นทุกเช้าบทเพลงที่ไม่รู้ชื่อแต่มีทำนองคุ้นหูหญิงสาวตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่งแสงสีเทาอ่อนลอดผ่านผ้าม่านอากาศเย็นจนต้องดึงผ้าห่มขึ้นถึงไหล่เธอมองไปรอบห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่มีบางสิ่งเล็กน้อยที่เปลี่ยนไปถ้วยชาที่เธอวางไว้เมื่อคืนตอนนี้มีควันจางๆลอยขึ้นอีกครั้งกลิ่นมะลิหิ อมสดเหมือนเพิ่งชงเธอขยับเข้ามาใกล้วางปลายนิ้วบนขอบถ้วยอุ่นๆจริงๆใครมาทำไว้เธอพึมพำเบาๆในมุมห้องสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เธอเก็บไว้ใต้โต๊ะเปิดอยู่หน้าหนึ่งโดยไม่รู้ว่าเมื่อไรลมพัดผ่านเบาๆทำให้กระดาษขยับตัวอักษรจางบนหน้ากระดาษดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเธอเพ่งมองบรรทัดสุดท้ายที่เธอจำได้ตอนนี้มีคำเพิ่มขึ้นฤดูฝนหน้าเรายังอยู่ที่นี่หัวใจของเธอเต้นแรงแต่แปลกที่เธอไม่รู้สึกกลัวกลับรู้สึกสงบเหมือนกำลังได้รับการต้อนรับจากใครบางคนเธอยิ้มแล้วพูดเบาๆฉันรู้ฉันรู้ว่าเธออยู่วันนะณทั้งวันเธอไม่ออกจากห้องเธอนั่งอ่านบันทึกเล่มเก่าจนถึงค่ำทุกหน้าคือเสียงของอดีตเสียงหัวเราะเสียงฝนเสียงขอโทษแต่บางหน้ากลับเหมือนถูกเขียนเพิ่มเติมภายหลังหมึกใหม่กว่าลายมือเบากว่าเหมือนคนที่เขียนไม่ต้องการให้ใครได้ยินเสียงปากกาเธอหยุดอยู่หน้าหนึ่งมีประโยคสั้นๆวางอยู่กลางหน้าเมื่อเธอเริ่มฝันถึงเสียงฝนในที่ที่ไม่มีฝนนั่นคือเรากำลังอยู่ใกล้เธอเธอหลับตาและในคืนนั้นเธอฝันถึงห้องเดิมแต่ห้องในฝันเต็มไปด้วยแสงอบอุ่นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังชงชาหัวเราะกันเบาๆเขาหันมาทางเธอยื่นถ้วยชาให้ และพูดว่าขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนให้ห้องนี้เธอตื่นขึ้นตอนรุ่งเช้าเสียงฝนหายไปมีเพียงเสียงนกจากต้นไม้ด้านนอกบนโต๊ะมีกลีบดอกมะลิสีขาว3กลีบวางอยู่เรียงกันและตรงข้างๆมีข้อความใหม่ในสมุดบันทึกลายมือเหมือนเดิมทุกอย่างถึงเธอคนปัจจุบันอย่ากลัวความเงียบในห้องนี้เพราะความเงียบคือวิธีที่เราพูดคำว่าขอบคุณเธอยิ้มน้ำตาเบาๆแต่เป็นน้ำตาที่อบอุ่นไม่ใช่เศร้าเธอเริ่มเขียนตอบกลับในหน้าถัดไปถึงคนทั้งสองที่ยังอยู่ฉันได้ยินคำขอบคุณนั้นแล้วและจะอยู่เงียบๆเคียงข้างเธอตราบใดที่ฝนยัด เมื่อตกในเมืองนี้เมื่อเขียนจบเธอปิดสมุดวางถ้วยชาอีกใบไว้ข้างของเดิมแล้วเปิดหน้าต่างออกสายลมยามเช้าพัดผ่านเข้ามากลิ่นฝนและกลิ่นมะลิผสมกันจนแยกไม่ออกเธอหันกลับไปเงาที่ผนังตอนนี้มีสามเงาไม่ขยับไม่พูดแต่เหมือนกำลังยิ้มร่วมกันแสงเช้าสาดเข้าในห้องเงาทั้งหมดจางลงเหลือเพียงกลิ่นชาและเสียงนาฬิกาเดินต่ออย่างมั่นคงหญิงสาวนั่งลงเปิดสมุดหน้าใหม่เขียนเพียงประโยคเดียววันนี้ไม่มีใครอยู่คนเดียวในห้องนี้อีกต่อไปแล้วเธอก็ยิ้มแสงแดดส่องผ่านผ้าม่านบังฝุ่นในอากาศระยิบระยับเหมือนเกล็ดทองและในความเงียบงามนั้นเสียงฝนเม็ดแรกของวันใหม่ตกลงบนกระจกอีกครั้งอย่างอ่อนโยน อาคารบ้านสายฝนกลายเป็นที่พักเล็กๆสำหรับนักเดินทางใครที่มาพักมักพูดเหมือนกันว่าที่นี่มีกลิ่นชากับเสียงฝนที่ไม่เหมือนที่อื่นในห้องหนึ่งของชั้นบนสุดหญิงสาวเจ้าของห้องได้ย้ายออกไปแล้วไม่มีใครรู้ชื่อของเธอแน่ชัดเพียงแต่ทุกเช้าจะมีใครบางคนในตึกวางถ้วยชาสองถ้วยไว้หน้าประตูห้องนั้นหนึ่งสำหรับผู้มาเยือนและอีกถ้วยสำหรับคนที่ยังอยู่วันหนึ่งเด็กหนุ่มผู้มาเช่าห้องเพื่อพักระหว่างการเดินทางเปิดประตูเข้าไปฝุ่นน้อยกว่าที่คิดกลิ่นมะลิอ่อนๆลอยอบอวลในอากาศและบนโต๊ะหัว เตียงมีสมุดบันทึกสองเล่มซ้อนกันเล่มแรกเก่าและซีดจางเล่มที่สองมีปกใหม่แต่ลายมือเดียวกันเขาเปิดอ่านและพบว่าทั้งสองเล่มเป็นเหมือนการสนทนาข้ามเวลาระหว่างคนที่จากไปกับคนที่ยังอยู่ในหน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนไว้ด้วยหมึกสีทองอ่อนเราทุกคนล้วนเป็นแขกของเวลาเมื่อถึงวันที่ฝนหยุดตกเราต้องจากห้องนี้ไปแต่ความรักจะยังอยู่ในกลิ่นชาในเสียงฝนและในหัวใจของทุกคนที่เคยเปิดประตูเข้ามาเด็กหนุ่มหลับตาฟังเสียงฝนตกเบาๆเหมือนเสียงของคนสองคนกำลังพูดคุยกันอย่างอ่อนโยนเขาวางสมุดไว้ที่เดิมปิดหน้าต่างและ ยกถ้วยชาที่วางอยู่มาดื่มรสชาอุ่นละมุนเหมือนมีใครเพิ่งชงให้เมื่อครู่ขณะวางถ้วยลงแสงฟ้าผ่ากระพริบสั้นๆสะท้อนให้เห็นเงาสองเงาเคียงกันบนผนังหนึ่งชายหนึ่งหญิงยืนใกล้กันนิ่งแต่เปี่ยมด้วยความสงบฝนหยุดตกในคืนนั้นรุ่งเช้าท้องฟ้าใสจนเห็นเงาของตึกสะท้อนในแอ่งน้ำบนถนนเจ้าของตึกขึ้นไปตรวจห้องพบเพียงสมุดบันทึกเปิดอยู่หน้าเดิมกับกลีบดอกมะลิขาวสามกลีบวางเรียงบนโต๊ะเธอยิ้มเมื่อเห็นข้อความที่เพิ่มขึ้นในบันทึกเป็นประโยคสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดเราได้พักแล้วห้องนี้ไม่ต้องเก็บเสียงฝนแทนเราอีกต่อ ไปขอบคุณที่ยังเชื่อว่าความรักมีอยู่จริงเธอปิดสมุดเบาๆเสียงนาฬิกาในห้องเดินต่ออย่างสงบและในความเงียบนั้นเสียงฝนหายไปอย่างช้าๆแต่กลิ่นชาอุ่นกับกลิ่นมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศเหมือนความทรงจำที่ไม่มีวันละลาย